คุณเป็น A แล้วกันเนาะคุณเป็น A นะครับ ทีนี้ A แนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนนะครับ โดยใช้ลิงก์ของ A นี่แหละครับนะสมมติว่าเป็น B นะครับ ผมจะวงเล็บว่า A เนี่ย ถ้าวงเล็บก็คือคนที่แนะนำนะครับหมายถึงว่า B แนะนำ B สมัครผ่านลิงก์ของ A ตรงๆนะครับ C ก็สมัคร C ก็สมัครผ่านลิงก์ของ A ตรงๆนะครับ5เหรียญเนี่ยไอ้5เหรียญจะเป็นสิทธิ์ของ A นะครับ5เหรียญของ C จาก C ก็จะเป็นสิทธิ์ของ A นะ ต่อไปนะครับ ต่อไป A ก็แนะนำเพื่อนมาอีกนะครับ B กับ E เนี่ยเป็นเพื่อนของ A นะครับ สมัครผ่านลิงก์ของ A ตรงๆสมัครผ่านลิงก์ของ A ตรงๆนะครับE ก็สมัครผ่านลิงก์ของ A ตรงๆนะครับ5ดอลลาร์นะครับจะเป็นสิทธิ์ของ B B จะได้5ดอลลาร์เลยทันทีนะครับ5ดอลลาร์เนี่ยจะถูกจ่ายให้ B เลย 100% นะครับไอ้5ดอลลาร์นะครับ เนี่ย จะถูกหักเพื่อให้ B เนี่ยอัปเกรด rank 2 3.5 3.5 นะครับ แล้วก็จะ reward ออกไปที่ auto claim reward คือเรียกว่า auto withdraw เลยครับ auto claim ออกไปที่ wallet ของ B ตรงๆเลยนะครับ หัก10หักค่าธรรมเนียม 10%ปุ๊บก็จะออกไปที่ 1.13 นะครับ ก็ได้ทันทีเลย ต่อไป F กับ G มา F กับ G ก็สมัครผ่านลิงก์ของ A อยู่ดีนะครับ เนี่ยในผังแบบนี้มันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้เงินแม้กระทั่งว่า A เองเป็นคนแนะนำเพื่อนก็จริงนะครับ F กับ G นะครับ5เหรียญ5ดอลลาร์เนี่ยจะเป็นสิทธิ์ของ C นะครับสิทธิ์ของ C เนี่ยตอนนี้นะครับ B กับ C ยังไม่แนะนำเพื่อนเลยนะสักคนนะครับ แต่ได้เงินละนะครับ จากการที่ A ส่งลงมานะครับต่อไปนะครับ สมมติว่า S กับ I เนี่ยนะครับ B เป็นคนแนะนำนะS กับ I เนี่ยสมัครผ่านลิงก์ของ B นะครับ แต่สิทธิ์ของ5เหรียญจะเป็นของ D นะครับ เมื่อข้างล่างเราเกิด2คนนะครับ ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตามนะครับ5เหรียญจะเป็นสิทธิ์ของเรานะครับสองคนแรกนี่ก็คือชั้นที่1ถูกไหมครับชั้นที่1ของเราชั้นที่1ของ D นะครับ ต่อไปนะครับ E มา E บ้างนะครับ J กับ K เนี่ย E เป็นคนแนะนำเองสมมติว่าอันนี้ E แนะนำเองนะครับ ก็เหมือนกันครับ5เหรียญก็เป็นสิทธิ์ของ E นะครับต่อไปนะครับ L M นะ L M N นะครับ L M นะครับ A แนะนำลงมานะครับสิทธิ์5เหรียญก็เป็นสิทธิ์ของ F นะครับ N กับ O นะครับสิทธิ์5เหรียญก็เป็นสิทธิ์ของ J คือระบบของ WhaleNFT เนี่ยครับระบบการต่อผังเนี่ยมันจะต่อผังจากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาเติมช่องว่างเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะใครจะแนะนำลงมาก็ตามนะครับต่อไปสมมติว่าถ้า A เนี่ยสมมติว่ามีจุดจบที่ตรงนี้นะครับ A แนะนำเพื่อนนะครับ ก็ลงมาต่อตรงนี้นะครับต่อนี้ไปเรื่อยๆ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 ครับJ แนะนำเพื่อนก็ลงไปต่อข้างล่างเรื่อยๆนะครับนี่คือการเติมผังของ WhaleNFT นะครับ ซึ่งทุกคนก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเราไม่แนะนำเพื่อนเลยได้ไหมก็ได้นะครับ ถ้าคนข้างบนเราแนะนำเพื่อนอยู่นะครับ มันก็จะปล่อยลงมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ ต่อไปผมจะไปต่อเรื่องของรายได้แบบที่2นะครับ รายได้แบบที่2นะครับก็คือ Wealth Level Reward นะครับ Wealth Level Reward เนี่ยนะครับจะไม่สนผัง จะไม่สนว่าใครอยู่ในผัง จะไม่สนว่าใครแนะนำใคร นะครับ สมมติว่าอย่างZ6 นะครับสมมติว่า Z6 นะ Z6 เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับข้างล่างเนาะเนี่ย Z6 นะครับ คือ Z6 นะครับ เป็นเลเวล1ของ Z4 เห็นไหมครับ ถ้า Z6 สมัครเข้ามาหมายถึงว่าสมัคร5เหรียญซื้อ NFT เข้ามาจ่าย5เหรียญก็คือ Z6 ก็คือ rank 1ทันทีหรือว่าเราทุกคนนะครับที่สมัครเข้ามาในระบบเนี่ย5เหรียญเนี่ยเราคือ rank 1ละ นะครับเงิน rank 1นะครับ100%นะครับก็คือ5เหรียญเนี่ยก็จะถูกจ่ายให้กับ Z4 พอ Z6 ขึ้น rank 2นะครับ 7.5 เหรียญนะครับ 7.5 เหรียญของค่า rank นะ นี่นะครับ ค่า rank 2นะครับ เดี๋ยว Excel เดี๋ยวผมส่งลงให้ในกลุ่มนะครับ นี่ rank 2 7.5 นะครับไอ้7.5 ไอ้7.5 มาจากไหนครับ ก็มาจาก เนี่ยครับตอนที่ Z6 ได้ rank ได้คนมาต่อ2คนใช่ไหมครับมาจากไหนก็ตามนะครับ มันจะถูกหัก 3.75 3.5 เป็น 7.5 นะครับ ก็ Z6 ก็จะได้ up rank 2นะครับ นี่ up rank 2พอเงิน 7.5 นะครับ จะถูกส่งไปให้ใครครับ มันจะนับขึ้นไปสองลำดับสองชั้น นะครับผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่า เลเวล1 up rank 1ได้ตังค์นะครับเลเวล2เลเวล2ของเราอะคือชั้นที่2เรา up rank 2เราได้ตังค์เลเวล3ของเรา up rank 3เราได้ตังค์นะครับ ก็นี้ก็นับเป็น1 2นะครับ 7.5 ถูกจ่ายให้กับ Y นะครับ 90%ก็คือ 6.5 นะครับ พอ Z6 นะครับ up rank 3นะได้เงินมาข้างล่างอ่ะจน up rank 3ได้อ่ะนะครับ ระบบมันจะนับไป3ชั้น1 2 3เนี่ย15เหรียญเนี่ย นะครับ 90% 13.5 นะครับW จะได้นะครับ พอ Z6 up rank 4นะครับ ระบบนับขึ้นไป4ชั้น1 2 3 4U จะได้นะครับ 30%นะครับค่า up rank 4เนี่ยก็คือ30ดอลลาร์นะครับ เรียกจ่าย 45%ละ 45%ก็คือ 13.5 นะครับU จะได้ นะครับ ต่อไปนะครับ Z6 up rank 5นะครับ ระบบก็จะนับไป1 2 3 4 5 S จะได้นะครับค่า up rank 5 60ดอลลาร์นะครับ 45%จะตั้งแต่ rank 4ขึ้นไปเนี่ยนะครับจะจ่ายที่ 45%ละก็คือ27 US ดอลลาร์นะครับ S จะได้ นะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ Z6 up rank 6นะครับนับไปเลย 6 ชั้น 1 2 3 4 5 6 I ได้นะครับ ก็คือ ค่า up rank 6อ่ะ120ดอลลาร์นะครับ 45%ก็คือ 54 นะครับ ถือว่าถูกส่งไปให้เลยนะครับ ถูกส่งไปให้ I เลยนะ เงิน up rank 6ของ Z6 ถูกส่งให้ I เลยเนี่ยนะครับ120ดอลลาร์ไอ้40 45ก็คือ54ดอลลาร์นะครับ ต่อไปนะครับ Z6 up rank 7นะครับ นับไปเลย7ชั้น 1 2 3 4 5 6 7 D จะได้ นะครับ ราคาตั้ง7 240นะครับ คิด 45% ก็คือ108นะครับ108ถูกส่งให้ D เลย นะครับต่อไป8ครับ Z6 up rank 8ก็นับไป1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ B จะได้เห็นไหมครับไม่สนนะตรงนี้มันไม่สนว่าใครแนะนำใครนะครับ ผังของก็คือรายได้แบบเนี้ย ผมทำสไลด์หนึ่งแค่นี้แหละนะครับถ้าเกิดว่า Z6 up rank 9นับไป9ชั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 A ได้ ถ้า Z6 up rank 10ก็นับไป10ชั้นก็เป็น x 1ได้11ก็เป็น x 2 x 2ได้13ก็12ก็เป็น x 3ได้อย่างเงี้ยครับถ้าเอาเข้าใจง่ายๆอันนี้คือผมนับให้ดูแบบย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าเอาเข้าใจง่ายๆก็คือสมมติว่า A คือคุณนะครับ A คือคุณอันนี้คือเลเวล1ของคุณถูกไหมครับ อันนี้คือเลเวล2ของคุณเนี่ย D E F G เนี่ยคือเลเวล2คุณ S I จนถึง O เนี่ยนะครับคือเลเวล3ของคุณนะครับคุณคือตัวที่1แต่เนี่ยคือเลเวล1นั้นไปดู Excel กฎของ Wealth Reward ก็คือเมื่อเลเวล1 up rank 1เราจะได้ ถูกไหมครับ5เหรียญนะครับ การเข้ามาของการซื้อ NFT เข้ามาก็คือการจ่าย5เหรียญแต่มันคือเป็นเลเวล1เป็น rank 1อยู่แล้วเนี่ยนะครับนะเนี่ยคือเลเวล1 up rank 1เราได้ ดังนั้น เราจะได้จาก2คนเนี้ยนะครับแค่รอบเดียว นะครับต่อไปนะครับอันนี้คือคุณ เลเวล2 up rank 2เราถึงจะได้ นะครับหมายถึงว่า1 2 3 4คนเนี่ย D E F G เนี่ย เราจะได้จากเขาอะตอนที่เขา up rank 2มันจะข้ามมาหาเรานะ1 2เป็นเรา นะครับเราจะได้จากเลเวล2เนี่ยแค่รอบเดียวตอนที่เขา up rank 2ครับเห็นไหมเนี่ยเข้ามา up rank 1ปุ๊บนี่ได้นะครับ เนี่ยรับ up rank 1ปุ๊บนี่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนถ้า D E F G เนี่ย up rank 3เนี่ย4คนเนี่ย up rank 3อะไรเกิดขึ้นครับผม คนที่จะได้เงินค่า up rank มันจะเป็น x 1ละนับไป1 2 3นะถ้า D E F G เนี่ย up rank 4คนที่ได้ก็คือ1 2 3 4ก็คือ x 2ละ1 2 3 4 x 2ได้ นะครับอ่ะชั้นที่3เราจะได้เงินจากลูกทีมเราในชั้นที่3เนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครส่งลงมาไม่รู้ว่าใครแนะนำไม่รู้ว่าใครแนะนำหรอกครับไม่สนใจนะครับนี่คือเรา1 2 3นี่คือ1 2 3นี่คือเลเวล3ของเราชั้นที่3เราจะได้จาก S I J K L M N O เนี่ยก็ต่อเมื่อ คนเหล่านี้ up rank 3นะครับค่า up rank 3ก็คือ15เหรียญนะครับจะถูกส่งมาให้เราใน1 2 3เห็นไหมฮะ1 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 1 2 3อย่างเงี้ยมันจะวิ่งมาหาเรา นี่ก็คือ Wealth Level Reward นะครับ นี่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจกันอยู่เนาะ
แล้วคนรับนี่ต้องเป็นเลเวลนั้นด้วยไหมครับ
ไม่จำเป็นครับ ต่อให้คุณจะอยู่เลเวล1ถ้าเกิดว่าสมมติผมยกตัวอย่างว่า คุณนะเป็น A นะคุณอยู่เลเวล1อ่ะก็คือเลเวล2ก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่า S I J K เนี่ยนะครับเขา up rank 3ก็ได้เงินอยู่ดีครับ ไม่เกี่ยว เราอยู่ rank ต่ำกว่าคนที่ up rank สูงกว่าก็ได้เงินอยู่ดีครับ มัน fix ตายตัวอยู่แล้วครับอย่างเช่นแถวนี้ล่ะ P P Q R S เนี่ยนะครับพวกนี้คือชั้นที่4ของเราใช่ไหมครับ1 2 3 4ถ้าพวกนี้ up rank 4เมื่อไหร่มันจะข้ามมาเราเลยได้เงิน แต่เขา up rank 1นี่ก็ได้เงินผมยกตัวอย่างเป็น P แล้วกัน ถ้า P up rank 1สิทธิ์ของ5เหรียญมันก็เป็นของ A ของ S อยู่แล้วถูกไหมครับ up rank 2ก็ข้ามหา D up rank 3ก็ข้ามมาหา B up rank 4ก็จะข้ามมาหาเราชั้นที่4 up rank 4เราถึงได้เงินต่อให้ตัวเราเองจะอยู่ rank 2ถ้าพวกนี้เขา up rank 4ไปแล้วเราก็ได้เงินอยู่ดีครับ ทีนี้มาดูของWhaleNFT นะครับ WhaleNFT เนี่ยนะครับ เราเข้ามาแค่5เหรียญก็คือจบถูกไหมครับทุกการ up rank ของเราอ่ะมันจะเกิดจาก5เหรียญข้างล่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมฮะระบบจะหักไว้ up rank ให้เราเลยนะครับเนี่ยทุกสมมติว่าเราได้รายได้จากข้างล่างลงมาเนี่ยนะ5เหรียญเนี่ยเขาหักไปแล้ว 3.75 นะครับพอชั้นที่2ของเรา up rank 2ก็หักอีกครับชั้นที่2มีกี่คนครับชั้นที่2มี4คนถูกไหมครับก็หัก 3.5 3.5 3.5 4คนเลยมันก็จะเราก็จะมีเงินให้เราให้พอให้เรา up rank เรื่อยๆซึ่งคุณไม่ต้องเติมเงินเพิ่มเลยนะคุณไม่ต้องใช้เงินอะไรเพิ่มเติมเลยจบที่5เหรียญ5เหรียญคือจบนะครับรายได้ทุกอย่างจะถูกเก็บหัก up rank ตลอดตลอดตลอดครับอันนี้คือ 40% นะครับ อันนี้คือWhale นะครับ Whale level reward นะครับเลเวล1หัก 100% นะครับ5เหรียญจ่าย5จ่าย 100% เลเวล2จ่าย90% เลเวล3จ่าย 90% นะครับทีนี้ผมจะอธิบายแล้วว่า สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันจะครบ 100% พอดีนะไม่มี overpay 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มี overpay นะครับต่อไปผมจะอธิบายต่อไปเรื่อง C แล้วครับ C level reward ละC level reward ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคนถามนะครับว่าแล้วเราแนะนำเพื่อนทำไมนะทั้งที่เราก็ไม่ได้อะไรถูกไหมครับที่จริงมันได้นะมันได้นะครับ การแนะนำเพื่อนของ WhaleNFT เนี่ยนะครับแนะนำตรงนะที่ผมกำลังพูดถึงแนะนำตรงนะA คือเรานะครับ เนี่ยในผังมันจะเกิดยังไงก็ช่างนะครับ ถ้า A ถ้าคนพวกเนี้ยเป็นแนะนำตรงเราอะนะครับเห็นไหมถูกกระจายไปอยู่ทั่วๆเลยนะครับระบบ Whale level เราก็ระบบ Whale level ก็จ่ายตามนั้นนะครับ แต่เมื่อไหร่นะครับที่พวกเนี้ย A D F G S J Q S พวกนี้นะครับเขาขึ้น rank 4เมื่อไหร่นะครับเขา up rank 4ปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้า up rank ของ up rank 4คือ30ดอลลาร์ถูกไหมครับนะ rank 4ผมอนุมานว่าS เนี่ยนะครับนะข้างล่างมา5เหรียญ5เหรียญ step ไล่ไล่ไล่มาปุ๊บจนสามารถที่มีเงินสะสม up rank เนี่ยระบบเก็บให้อัตโนมัติครับเงิน up rank S กด up rank 4ปุ๊บนะครับ Whale level reward มันจะไปหาอยู่แล้ว1 2 3 4นะครับ ก็คืออันนั้นก็จ่ายไป 45%แต่อีก 30%ของค่า up rank เนี่ยก็คือ9ดอลลาร์นะครับ9ดอลลาร์จะถูกจ่ายให้กับคนแนะนำตรงครับ ก็คือ A นะครับเนี่ยหมายถึงว่าตอนนี้ A แนะนำเพื่อนไปเนี่ยกี่คนอะ9คนครับ ก็คูณไปเลยครับ81ดอลลาร์เมื่อคนพวกนี้เหล่านี้ขึ้น rank 4เมื่อไหร่ up rank 4เมื่อไหร่นะครับ แล้ว พวกนี้คือ rank 5อีกนะครับ rank 5ก็ได้อีกนะครับพอถ้าพวกนี้แนะนำตรงเราขึ้น rank 5ปุ๊บก็ได้อีก 30% ราคา up rank อ่ะ60 ดอลลาร์ถูกไหมครับ 30% ก็คือ18ครับ A ไม่นำตรง18คนก็คูณ9ไปก็คือ162 ดอลลาร์นะครับ ต่อไปครับ rank 6ก็เหมือนกันหมายถึงว่า C level เนี่ยนะครับแนะนำตรงเราอะไม่รู้จะอยู่ชั้นไหนก็เถอะอยู่ชั้นที่20ชั้นที่100เลเวลไหนก็ตามนะครับที่จริงในผังมันมีแค่12เลเวลใช่ไหมต่อให้จะอยู่ถัง10เวล13 14ซึ่งเกินขอบเขตที่เราจะรับเวลเลเวลไปแล้วก็ตามนะครับแนะนำตรงถ้าเป็นแนะนำตรงเราอะเขาขึ้น rank 4เมื่อไหร่เราได้เงิน rank 5ได้เงิน rank 6ได้เงินไปเรื่อยนะครับจะได้จากค่า rank 30%อย่างเงี้ยแต่ซ้ำๆ rank 7ได้อีกนะครับพวกนี้คือ rank 7 rank 8ได้อีกคือ rank 9ได้อีก ต่อให้คุณ จะลงทุนแค่5เหรียญก็เถอะนะครับมันก็จะได้ซ้ำๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับอันนี้คือ C level ครับ แล้วใครสงสัยในถามได้เลยครับ
แนะนำคนไม่เก่งทำได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ผมยกตัวอย่างว่าพี่อยู่พี่เป็นคนนี้กันนะเป็นคนที่ชื่อว่า F แล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่ C ทำอ่ะ C นำเพื่อนอ่ะมันก็ลงมาต่อคุณอยู่ดีอ่ะถ้าคุณเป็น F นะ นี่ C นำหมดว่า C ที่นำหมดเงี้ยนะครับ A แนะนำ X แนะนำมันก็ลงไปต่อผังให้เรื่อยๆครับมันอยู่ที่ว่าคุณมาไวขนาดไหนนั่นเองถ้าคุณมาไวคุณเข้าผังไว คนข้างบนเขาแนะนำเพื่อนได้มันก็ลงมาหาคุณอยู่ดีครับ แต่ถ้าไม่นำเพื่อนเลยอ่ะมันก็จะไม่ได้ตรงเนี้ยครับเพราะตรงนี้จะให้เฉพาะแนะนำตรง C level reward นะครับ ถ้าไม่นำเพื่อนเลยแต่อยู่ในผังเนี่ยมันจะได้ในส่วนของนี้ครับส่วนของ Wealth level เป็นหลัก เนี่ย ต่อไปนะครับผมจะมาให้ดู ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ จุดประสงค์หลักของ WhaleNFT นะครับ จุดประสงค์หลักของ WhaleNFT เนี่ยคือเขาต้องการที่จะให้เรา ถือบิตคอยได้บิตคอยใน เขาเรียกว่าเขาสร้างวินัยนะสร้างวินัยให้เรามีบิตคอยอยู่ในมือ นะครับให้เรามีบิตคอยอยู่ในมือนะครับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ก็คือมันจะมี pool ที่ชื่อว่า Bitcoin Pool ก็คือ BTC Community Pool ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างว่า rank หนึ่งเนี่ยนะครับ เข้ามา 100% เนี่ยมันถูกจ่ายไป5เหรียญแล้ว 100% อยู่แล้วนะครับให้กับคนข้างบนเราหนึ่งคนสมมติว่า5เหรียญเป็นของเรานะเราสมัครมาปุ๊บเนี่ย มันถูกจ่ายเข้าไปหนึ่งชั้นเป็น คนที่อยู่ข้างบนเราหนึ่งชั้นเนี่ย 100% แล้วมันเก็บไม่ได้นะครับแต่ BTC Pool เนี่ยจะเริ่มเก็บตั้งแต่ rank 4นะครับ เมื่อ ใครสักคนเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าใครสักคนข้างล่างเราเนี่ยเวล4เรานะครับ up rank 4ปุ๊บเนี่ยนะครับ 45% ของ30เนี่ยมันจะถูกจ่ายไปตามระบบเวลเลเวล นะครับนับขึ้นไป4นับมาหาเราหรือว่านับไป4ชั้นครับอีก 30% จะถูกจ่ายไปที่ C level เห็นไหมครับก็คือ7 75แล้วนะครับ และอีก 5% เนี่ยจะถูกส่งเข้าที่ BTC Community Pool เนี่ยเราไป Lucky นะครับไป Lucky 3 3 3 Lucky Reward เดี๋ยวผมอธิบายหลังว่า Lucky Reward คืออะไรนะครับแล้วไปที่ในส่วนของ Developer นะครับเรื่องของเขาละ 8% นะครับมันจะจบ 100% พอดี นะครับทีนี้เรามาดูจุดมุ่งหมายหลักของ WhaleNFT เนี่ย ที่ผมบอกว่ามันสร้างให้คุณให้เราเนี่ยนะครับมี BTC มี Bitcoin นะครับเป็นของตัวเองนะครับเนี่ยสมมติว่า user อนาคตอาจจะมีสักเป็นแสนเป็นล้าน user นะครับทุกการ up rank 4เป็นต้นไปเนี่ยจะถูก 5% จะถูกส่งเข้ามาที่ BTC Community Pool Community Pool รัวๆๆนะครับ BTC Community Pool หรือว่า Bitcoin Pool เนี่ยจ่ายยังไงนะครับ ทุก user ในระบบนะครับทุก ID ในระบบเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ได้หมดนะครับก็เขาจะ reward ออกมาทุกๆ180วันนะครับ เนี่ยอันนี้คือเขาจะเรียกว่าเอาเงินคนเก่า มาจ่ายคนใหม่ ถูกไหมครับ ของเราของ WhaleNFT เนี่ยมันจะต่างมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไงถ้าแชร์ลูกโซ่ก็เป็นคนเอาเงินคนใหม่ มาจ่ายคนเก่าถูกไหมครับแต่นี่คือ BTC เนี่ยก็คือเอาเงินคนเก่ามาจ่ายคนใหม่ สมมติว่าคุณเข้ามาวันที่189ไป179แล้วกันนะครับเขาจะ reward BTC แล้วใน pool นี้นะครับสมมติว่าใน pool มีอยู่4 BTC นะครับ เขาจะ reward ออกมา 20% นะครับทุกหมายถึงว่าทุกๆ6เดือนเนี่ยจะ reward ออกมา 20% ก็คือ 0.8 สมมติว่ามี4นะ แล้วก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆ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 ครับผ่านไปอีก6เดือนสมมติว่ามี8 BTC ก็จะ reward อีก reward หมายถึงว่าหารให้กับทุก user ในระบบทั้งหมดนะครับทุก ID ถูกหารแบ่งเท่ากัน นะสมมติว่าใน pool มี8ละตอนนี้ผ่านไปปีหนึ่งละใน pool มี8ก็หารก็แบ่งออกมา reward มา 20% จากของ8ก็คือ 1.6 ก็หารด้วยจำนวนสมาชิก user เด้งอันนี้ต้องมากดเคลมเอาเองนะครับ ผ่านไปปีครึ่งนะครับ มีใน pool มี16 BTC นะครับ reward 20% นะครับก็ 3.2 ผ่านไป2ปีนะครับ BTC pool เนี่ย มีรวมแล้ว32 BTC นะครับก็ reward ออกมา 20% อีก 6.4 หารทุก user เท่ากันความหมายของมันก็คือว่า เขาจะให้คุณน่ะ มีได้ถือ Bitcoin เป็นเจ้าของ Bitcoin ในมูลค่าที่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม ราคา Bitcoin เราก็รู้อยู่แล้วว่าอนาคต น่าจะไปอีกหลายล้านอ่ะ เขาถึง reward มาแค่ 20% 20% เพื่อจะสะสมไปเรื่อย สมมติว่า2ปีข้างหน้าตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่4ล้านนะ2ปีราคา8ล้านเนี่ยนะครับ จำนวน reward มันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ตอนที่ผมบอกนะครับความหมายก็คือเขาบังคับให้คุณถือ Bitcoin อ่ะนั่นแหละแต่ถือได้ pool รวมของ community ทั้งหมดแล้วก็แบ่งกัน นะครับ แค่นี้ก็คุ้มนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราถือเองอ่ะอันนี้คือผมกำลังพูดถึงว่าเริ่มจากเงิน5เหรียญเท่านั้นนะคุณลง5เหรียญคุณก็มีสิทธิ์ใน pool นี้ นะ ซื้อ NFT ตัวหนึ่ง5เหรียญก็มีสิทธิ์ใน pool นี้ไปกับเขาเลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็น pool lucky นะครับlucky reward นะครับ lucky reward เนี่ย ทุกคนนะครับทุกท่านเนี่ยเราทุกคนจะมี ID ถูกไหมฮะ เนี่ยเราทุกคนจะมี ID ครับ เป็นของตัวเองเนาะอย่างบัญชีผมก็คือเนี่ย2175670เนี่ยนะครับ Lucky Reward นะครับจะถูกแบ่งมาเนี่ยนะครับจาก ส่วนนี้นะครับ ตั้งแต่ มีสมาชิกทั้งโลกนะครับทั้งโลกเนี่ยเริ่มมีการ up rank 2นะครับเริ่มมี up rank 2ปุ๊บจะถูกผลักมาที่ Whale Lucky 2% C Lucky 2% แล้วก็มาที่World Lucky 2% นะครับ Universe Lucky 2% ถ้าเป็นเริ่มถ้า rank 4ลงไปจะเริ่มเก็บ 3% ละเงินมันก็จะมากองมากองมากองอยู่ใน Lucky เนี่ย pool Lucky ต่างๆเนี่ยนะครับทีนี้พอ พอครบ15วันนะครับพอครบ15วันเนี่ยอันนี้นับไปหลัง15วันนะครับ ก็ ระบบจะไปดึงตัวเลขของ ราคา BTC ณตอนนั้นนะครับ ซึ่งเราไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่ามันเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาสุ่มด้วยแบบ logic ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างซับซ้อนเลย ก็คือเพื่อออกเลขรางวัล6ตัวนะครับ6ตัวเนี่ยก็คือคล้ายๆกับรางวัลที่1นะครับแล้วเลข2ตัว2ตัวเลข4ตัวเลข3ตัว แล้วก็เลข4ตัวนะครับ เลขพวกนี้ถ้าเกิดว่าสมมติผมสมมตินะว่า เลข2ตัวเนี่ยนะครับ มันคือเลขเนี้ย นะมันคือเลข ID ผมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันคือเลข01อย่างเงี้ยผมก็ถูกรางวัล นะครับ ในพูลเลข2ตัวถ้ามีคน10ถ้ามี10คนถ้ามี01 10คน ก็ถูกรางวัลนะครับ ถ้า6ตัวก็คือมันก็คือ6ตัวก็คือรางวัลที่1เลยเนาะ ทีนี้ถามว่า คุณจะได้ จับรางวัลใน lucky pool เนี่ยไปตลอด นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ ฉลากออมสินนะฉลากออมสินบ้านเราครับคล้ายๆกันเลย นะคุณซื้อ ID คุณซื้อ NFT มา1ตัวเนี่ยนะครับ คุณมีเลขประจำตัวเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะลุ้นรางวัลได้ตลอดระบบจ่ายอัตโนมัติครับ ถ้าคุณถูกถ้าเลข digit 6ตัว หรือว่า4ตัว3ตัวนะครับ มัน ตรงกับเลขของคุณเนี่ย ก็คือคุณถูกรางวัลระบบก็จะจ่ายไป auto withdraw ตรงเลย นะครับ ก็มีเท่านี้ครับ